สบายดีพ่อแม่พี่น้องประจุคนเด้อมืบอนี้พบกับบ้านยมซาแนลคือเก่าพี่น้องมืบอนี้ก็สบายดีทางพังไทยพังลาวพี่น้องหรือว่าต่างประเทศพี่น้องสบายดีมดทุกคนเด้อมืบอนี้สิมาเห็ดเมนูพี่น้องอุปาพี่น้องอุปาอุปาเสื่อมน้อยพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องมีที่อุปาเสื่อมน้อยว่าเครื่องเขาสิมีอย่างเนีนะไปเบิ่งกันเลยไปอันนี้ก็คือ เรื่องของเฮาพี่น้องเครื่องของเฮาก็สิมีอยู่ตะไคร้มีพริกซอยพี่น้องมีต,นมตนมนม้นหอมต้นหอมบัวบ้านหอมเลยพี่น้องแล้วก็มีใบผึ้งทรายนรวมๆแล้วก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ก็ปลาเสื่อมนอที่เฮาเตรียมไว้พี่น้องนี่ปลาเสื่อมนอยซื้อมาอตลาดพี่น้องเนี่ยเตรียมไว้สิอู้เอาพี่น้องเอ้ยง่ายๆเก็บเมนูง่ายเลยไ่ยากเลยไม่ได้ไป ไปเบิ่์กันเลยพี่น้องเฮาวไปปรุงน้ำมันก่อนพี่น้องรับเลขเลยใส่ปลาเราไปนิดเอ้ยตะไคร่ก่อนครับหัวจกไข่ลงไปแอมหอมหอมัวจกไข่หัวจกไข่ไว้นชนะปะลานิดนึ่งปลาลานิดนึงแอมหอมพีมม่น้องผงนัวพี่น้อง ใส่้ลยเสียบาลของดูเติมน,น,น้ำปลานิดนึงปรุงรสมันอร่อยรอให้มันเดือดแล้วใ,ใส่ปลาลงไปเริ่มเริ่มงามแล้วจะใส่พริกลงไปด้วยจะได้ มีรสเผ็ดที่หนึ่งชิคหั่นไว้ใส่เลยรอใมันเดือดกับน้องแล้วค่อยใส่ปลาพี่น้องน้ำเดือดไปน้องเดือดแล้วก็ซีบเบิ้งพี่น้องซีบเบิ้งนิดหนึ่งแซ่วพี่น้องแซ่บแล้วเอาปลาใส่เลยปะใส่ปลาลงไปเลยน้องปลาแถวเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผิดฟ้าเสร็จฟ uh, ้าลงเลยเสใส่ปลาแล้วนะก็ต้นหอมผิดไปผิดสายต้นหอมพี่น้องอืซใส่ต้นหอมโรยเลยสายโรยเลยเนาะตามด้วยพริกแดงก็สอยไว้ปิดฟ้าพี่เท่าไหร่ ปิดฝาให้มันสุกๆก่อนปึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยมาดูกันพี่น้องเปิดฝาดูก่อนพี่น้องสุกหรือยังอืมหน่ากินเลยพี่น้องยังไม่สุกพี่น้องแป๊บนึงเปิดไวก่อนอือสุกแล้วพี่น้องไปไปดูก่อนกินตอนกินเลยพี่น้องป่ะนี่ไปเลยไปพี่น้องกินกันเลยป่ะหนึ่งครั้ง sụp hai lần hai thằng hai lên hai bạn nè lần hai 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 lần Ui gần gì đó nó không Xếp xếp Bỏ lại lên không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn <laughs> ờ, nhiều vô nhiều nửa tiếng ngày má má năm bao nhôm đó cây còn này hả nào nó không

xem thẳng lý không biết không không Yeah, no. เาเพิ่งเดิยก่าก็ไลก็แชเดี่เพิ่งเดียคิดน้อง,าางใหม่ทีเรา,า,า,าเก็บก็ไลก็แช่เนี่ยเพงเดีวยดวยลองใจให้คนบานเดียวกัน